สบู่ละมุน สูตรสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ผิวเนียนนุ่มเด้ง ชุ่มชื่นไม่แห้งกร้าน กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ สนใจสินค้า add ไลน์ได้ที่ QR Code
ก็คิดว่าในส่วนนี้นะครับ
2567 เรียนเชิญครับ ได้รับอนุญาตโดยเฉพาะกับแรงงานต่างด้าวจะกระทบกับความมั่นคง
ของเถื่อนหลายประเภทนะ เดี๋ยวเราสั่งปิดเดี๋ยวก็ลักลอบอีกอย่างเงี้ยเป็นเกิดขึ้นเป็นประจำทีนี้ทางจังหวัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ เราได้คิดกันว่าเราจะมีมาตรการตั้งเป็นคณะทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับ เข้าไปตรวจสอบและมีการประชุมรายงานกันทุก3 เดือน 6 เดือนนะครับอย่าให้เกิดกรณีเกิดขึ้นอีกนะครับ กรณี มันผ่านมา2 ปีปิดปิดเปิดเปิดอยู่อย่างเงี้ยท่าน มันก็ไม่จบไปทักทีต่อไปจะเป็นมาตรการเข้มงวดกวดขันขึ้น นะครับ เพราะเป็นไปไม่ได้นะที่มันจะปล่อยให้อย่างนี้เกิดขึ้นบ้านเมืองเราประเทศไทยนะครับ เราต้องรักษา อย่าให้เกิดกรณีเกิดขึ้นมันเขาใช้สิทธิ์ของเขาเกินสิทธิ์ ยังกรณีนี้มันเรายังไม่ได้ตรวจสอบในเรื่องเนื้อละเอียดทั้งหมดนะคิดว่าต่อไปเรา จะลงลึกไปถึงนักเรียนแต่ละคนมาถึงชอบกฎหมายหรือไม่ ผู้ปกครองแต่ละคน ที่มาฝาก ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นั้นลงลึกอีกแต่ว่ามาตรการเราวางไว้แล้วว่าจะไม่มีอย่างนี้เกิดขึ้นอีก ต่อไปในภายภาคหน้านะครับ
ครับรับผิดชอบการจัดศูนย์การเรียนรู้นะครับ ก็ได้ขอมาเมื่อปี 2566 นะครับ ก็ปรากฏว่า จากการตรวจสอบเอกสารนะครับมันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็นำเข้าประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนะครับโดยมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับเราก็มีมติไม่เห็นชอบให้จัดตั้งศูนย์นะครับเพราะว่ามันไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับแล้วก็มีผู้เรียนจำนวนมากด้วยนะครับณเวลานั้นมีผู้เรียนที่เสนอขอมา 625 คนนะครับถือว่ามันมาก
ธานีก็ตอนนี้ได้ทำการประสานกับทางจัดหางานแล้วก็ทางศึกษาธิการแล้วนะครับ เราจะเข้าไปสนับสนุนในข้อมูลเกี่ยวกับในหน้างานของเราก็คือในข้อมูลการอนุญาตได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรนะครับ ก็ ทั้งในตัวผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาดำเนินคดีแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีบุคคลอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องเราจะเข้าไปตรวจสอบถึงการสิทธิการได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรครับ หากพบว่ามีผู้ใดที่มีไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เราก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องอาจจะ ให้ข้อมูลร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม หรือถ้ามีการกระทำความผิดซึ่งหน้าเราก็จะมีการจับกุม ตามกฎหมายต่อไปครับขอบคุณครับ